สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นดาวในช่วงแรกในกันยายนมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวรายเดือนนะคะโดยรอบนี้จะมีดาวการเงินที่โคจรย้ายด้วยสำหรับชาวราศีมีนในภาพรวมสามเรื่องที่จะสรุปมาให้มีอย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันเลยค่ะ ดาวในช่วงครึ่งแรกของเดือนกันยายนนี้มีกำหนดการย้ายของดวงดาวหลายดวงค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นมาก็จะย้ายของดาวพุธนะคะหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยดาวอังคารและดาวพระเกตไปไล่เลี่ยกันในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะสำหรับในช่วงนี้ถือว่าดาวก็ยังคงค้างมาจากเดือนที่แล้วก็คือดาวศุกร์ก็ยังโคจรอยู่ในของราชาโชค โดยดาวศุกร์ก็ยังคงอยู่ในภพเรือนของปุตตะและของชาวเมรุนะคะนั่นก็ส่งผลให้ที่หนึ่งค่ะโชคดีตรงนี้มักได้มาจากในเรื่องของเพื่อนสังคมนะคะการมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์จากเดิมก็จะมีการมีอาจจะมีปัญหาเชิงสังคมบ้างแต่ในช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศรอบตัวมักจะเจอคนที่ดีกับเราค่ะไม่ว่าจะเป็นพบปะสังสรรค์การเจอเพื่อนเก่าหรือการได้รับความเกื้อหนุนบางอย่างกับการทำงานกลุ่มทำงานทีมนะคะในช่วงนี้ดาวศุกร์เป็นราชาโชคในภพเรือนเรื่องใหม่ได้พบกับสิ่งใหม่ๆการริเริ่มเรียกได้ว่าชาวราศีมีนมีโอกาสดีที่จะได้พบกับเรื่องงานหรือว่าบางครั้งเป็นการพูดคุยการแนะนำการงานมาจากในเรื่องของเพื่อนๆมีโปรเจกต์โครงการไอเดียใหม่ๆอะไรใหม่ๆในสมองหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโชคดีในเรื่องของลูกหลานบริวารคนต่างวัยอันจะหมายถึงการเพิ่มพูนที่อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าคำว่าราชาโชคในภพของปุตตะนะคะ มันก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เรียกได้ว่าการเพิ่มพูนในเชิงของภาระการเลี้ยงดูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่นบางท่านอาจจะก่อเกิดสมาชิกใหม่ในครัวเรือน ได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมหรือว่าคนที่เราอุปการะส่งเสียในช่วงนี้ทำให้เราก่อเกิดกำลังใจให้ไปต่อ ให้หาเงินต่อได้ เรื่องจากความโชคลาภโชคดีในภพเรือนนี้สำหรับดาวศุกร์นี้ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในเรื่องของปุตตะ เรียกได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงได้ เช่นช่วงนี้บางอย่างนี้มีลักษณะเปลี่ยนพา ไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนชีวิตประจำวันมีการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ค้างคายืดเยื้อมีอุปสรรค มีสภาวะจบสิ้นลงสุดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ รวมไปถึงการทำงานประเภทที่เป็นโปรเจกต์ เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆ ช่วงนี้เป็นได้ที่จะปิดจบงานเก่าไปได้ค่ะ แล้วก็จะมีงานใหม่เข้ามาด้วย เนื่องจากว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านหลายสิ่งหลายอย่างของชาวราศีมีน ที่เป็นราชาโชคนะคะ สำหรับโชคดีนะคะ ก็จะมีใน ด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่าภพเรือนนี้นะคะ ก็จะคือมีโชคฟุก ไม่ว่าจะเป็นจังหวะหรือว่าการมีเรื่องที่ลงทุนน้อยๆ แต่ว่าได้ผลกำไรมาก เป็นจังหวะการใช้โชค ใช้ดวงเกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ เป็นราชาโชคก็จะเหมือนหมายถึงว่าเรื่องของเงินสดนะคะ อาหารการกินของใช้ของสวยงาม สิ่งที่อยากได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแต่การที่จะเข้าของหรือว่าไฮเทคเทคโนโลยีค่ะ สิ่งที่ใฝ่ฝันเล็งไว้นานแล้ว ในช่วงนี้ก็จะเป็นไปได้ จะมีโปรโมชั่นแปลกๆ หรือว่าได้รับผลเป็นเงินเข้ามา เราก็เอาไปเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์มาทำมาหากินได้ค่ะ ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์นิยม โดยเฉพาะในเรื่องของคนต่างวัยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นของชาวราศีมีนนะคะ มีคนต่างวัยมาป้วนเปี้ยนรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การใช้ชีวิตประจำวัน หรือบางท่านคลุกคลีอยู่กับในเรื่องของเยาวชนเด็กมากเกินไป หรือแม้แต่ว่าในเรื่องของการก่อความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ ซึ่งก็จะหมายถึงอาการ เจอคนที่มีโลกทัศน์แตกต่างวัยนะคะ หรือแม้แต่การคบหาเชิงความรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน สำหรับในข้อต่อมานี้นะคะ เป็นการกำหนดการย้ายของดาวพุธในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่มาเล็งลัคนาของชาวราศีมีน ด้วยมาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ โดยชาวพุธของชาวราศีมีนนี้จะเป็นในเรื่องของครอบครัว เรื่องคู่ครอง เรื่องคู่สัญญา หรือว่าคู่กรณีได้เช่นกัน ส่งผลให้ชาวราศีมีนมีลักษณะกิจกรรมที่จะไปกระตุ้นให้เรานั้นมีความมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ มีเหตุให้ต้องยื่นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะต้องใช้ข้อมูลข่าวสารให้มากให้เยอะด้วยค่ะ เนื่องจากดาวพุธนี้เป็นมหาอุดก็จะแปลไปในทางของดวงดาวก็คือเยอะแยะมากมายเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นมันหมายถึงภารกิจของชาวราศีมีนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดเรียงข้อมูลก็ได้ บางท่านก็จะอยู่ในช่วงที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร ข้อมูลจำนวนมากนะคะ หรือว่ามีเหตุจะต้องติดต่อสื่อสารบ่อยขึ้น เนื่องจากอยู่ในช่วงเสนองานติดต่อเจรจาค่ะ หรือแม้แต่การไล่เกลี่ยปัญหาต่างๆ เจรจาประนีประนอมต่างๆนะคะ เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับดาวพุธนี้เป็นในเรื่องของครัวเรือนด้วยนะคะ เป็นไปได้ที่ชาวมีนจะมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองค่อนข้างมาก บางทีก็จะเป็นการอาศัยไว้วานค่ะ ภารกิจเกี่ยวข้องกันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุระก็ได้ หรือบางท่านก็คือทำกิจกรรมทางการงาน หาเงินหาผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ เรียกได้ว่ากิจกรรมของชาวราศีมีนในช่วงนี้ ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสัมพันธ์กับคู่ครองเยอะแยะไปหมดค่ะเนื่องจากเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดี ถือว่าดาวพุธก็จะนำมาทั้งในเรื่องของอุปถัมภ์นะคะ การติดต่อภารกิจการงาน ซึ่งก็หมายถึงการได้เงินการได้งาน หรือว่าบางครั้งก็จะเป็นการติดต่อช่วยเหลือ หรือว่าทำเรื่องราวบางอย่าง แก้ไขปัญหาครัวเรือนนะคะ สำหรับดาวพุธตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าให้ผลประโยชน์กับชาวราศีมีน แต่ใครที่มีดาวราหูทับลัคนาในพื้นดวงนะคะ ก็ถือได้ว่าจะได้รับไปในเชิงของอุปสรรค เนื่องจากดาวพุธก็จะเป็นคู่ศัตรูกับราหู ตลอดช่วงเวลาที่มหาอุดนี้ ดังนั้นจะมีชาวราศีมีนบางส่วนนะคะ ก็จะมีปัญหาหรือว่ามีภารกิจเกี่ยวข้อง ในเรื่องของข้อตกลง หรือว่าทำอะไรก็จะต้องระมัดระวัง เชิงคู่กรณีมีเป็นพิเศษค่ะ สำหรับในข้อสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เราราศีอังคารและดาวพระเกียรติไล่เรียกกันนะคะ ก็คือในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา สำหรับดาวอังคารเป็นในเรื่องของการเงินและการถือว่าเป็นการขยับขยายจากเดิมที่เป็นมหาจักรย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะด้วยกำลังของประและในช่วงนี้ ถือว่าอาจจะไปกระตุ้นภพเรือนของมรณะ ก็คือรายจ่าย แต่ที่ให้ดีกำลังทางดาวเป็นประค่ะทำให้ชาวราศีมีน รายจ่ายจะเป็นไปในลักษณะที่ยิบย่อย ที่ผ่านมาหากรายจ่ายเยอะๆนะคะ ก็จะมีในเรื่องของจะต้องการจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าได้จ่ายไปหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว ทำให้ในช่วงที่ควบคุมรายจ่ายได้ดีนะคะ อย่างไรก็ตามแล้ว ดาวการเงินที่อยู่ในภพประมรณะ ก็จะส่งผลกับรายได้รายรับประเภทลูกย่อยค่ะ ช่วงนี้เป็นไปได้ที่จะใช้เงินที่จะผ่านไปผ่านมานะคะ ขอให้ชาวมีนได้มีดวงชะตาราบรื่นขึ้นในช่วงนี้ สิ่งใดที่เป็นข้อเตือนใจนะคะ ก็ให้ระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นก็คือดีที่สุดค่ะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ